พี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ด เห็ด คันตาเรนวะ ทรันคันตาเรน <laughs> ออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ไปเก็บนำเพิ่นจ้า พี่น้องจ้าเพิ่นเก็บมาฝากนะคะ พี่คนไทยอยู่นอร์เวย์เพิ่นเก็บมาฝาก อืมถ้าได้ไปเก็บนำเพิ่นคือสิดี มื้อนั้นบ่บ่ได้ไปนำเพิ่นเสียดายคักพี่น้องดูอะมันจะดอกแก็บ ดอกงามๆใหญ่ๆมากอะพี่น้องจ๋าดูดิ อู้ แกเอามาให้อย่างเยอะอะทุกคน เกือบสองโลมาละถุงพักเอฟเลย อันนี้สดๆอยู่นะพี่น้อง แกทำความสะอาดไว้ให้ละนี่ แต่จิลาบ วันหยุดก่อนพี่น้องพรุ่งนี้ อู้ยมีแต่ดอกงามๆพี่น้องจ๋าเบิ่ง สิอ่อนคัก ทำเมนูอะไรได้บ้างพี่น้องผู้ใดรู้ก็บอกมาเด้อ อาจจะผัดเนยบ่เขาว่าผัดเนยก็แซ่บแต่ว่าบ่เคยลอง อุ้ยพี่น้อง หลายคักพุ่นน่ะ มีแต่ดอกยาวๆใหญ่ๆงามๆพุ่นเด้เพิ่นน่ะ อืม บ่ได้ไปเก็บเห็ดนำเขาก็ได้กินเห็ดอยู่เด้อจ้าเห็ดอันนี้ <laughs> ใจดีคักเพิ่นเอามาฝากพี่น้องอืม เป็นตาแซ่บบ่ อืม มันก็สิเหนียวๆหน่อยๆนะคะพี่น้องมันก็สิจะดังกึดๆเวลาเคี้ยวน่ะนะ นี่ทุกคน มิตรภาพต่างแดนนะจ๊ะมีแต่ดอกงามๆสวยๆอือหือ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะทุกคน